พี่สอนวิธีจีบสาวหน่อย สอนไปก็จีบไม่ติดอยู่ดี สอนทำไมแบบเปลือง สอนไปก็จีบไม่ติดอยู่ดี สอนทำไมแบบเปลือง
หัวใจฉันไป ย่ำยี
มีใครรู้จักไหมเพลงนี้ ร้องแทบทุกไลฟ์เลย แล้วมีปัญหาไหมอะคะ ถ้าจะร้องทุกไลฟ์ ถ้ามีปัญหาก็บอกนั้นจะได้แบบแบนเพลงนี้ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องเลยในแบบ Sing and Talk ไม่ได้หาเรื่องก็ครูแค่ถามว่ามีอ่ะภาษาสุภาพคุณมีปัญหาหรือเปล่า ที่ฉันจะร้องเพลงนี้อะไรเงี้ยเก็ตปะสุภาพสุภาพ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
We are fuck you. We are fuck you. 嘟嘟哒嘟哒哒哒哒哒嘟嘟哒哒哒哒哒哒哒。